พี่น้องมื้อนี้สิมาผัดไก่ครับ อันนี้คือเครื่องที่เราตำครับ ข่าตะไคร้ พริก กระเทียม ใส่ลงไป
ก็หอมใหญ่
ใส่ลงไป หอมเลยพี่น้องเลย เครื่องเขาบ่ได้บดครับ ตำเอา ต่อไปเอาไก่มาลงครับ นี่ เทลงไป ซื้อมาเป็นตัวแล้วเขาก็มาสับเอง เดี๋ยวปรุงก่อนพี่น้อง ผงขาว พอแล้ว น้ำตาล พอ ใบมะกรูดกับอีหยังก็กะเพรา ใส่ลงไป
แต่ไม่แสบเหรอ อ๋อ มักหมู ข้าวที่ลงเป็นน้องเป็น นี่เป็นที่ยากเลย เป็นน้องเป็นเอาเนี่ยจะเรียกพัก
ซิมกันพี่น้อง แซ่บแล้ว โอเค เจอกันตอนกินแล้วครับ นี่หน้าตามันออกมาสิ แซ่บแซ่บ
ไม่ใช่ ตอนเช้ามีเวลาทำปะ
ชิดดาว
แล้วนางเอกเจ้าไก่เนี่ยบอก มันจะได้เงินได้คำบอกเป็นหยัง ออกได้เงินได้คำผู้ว่าอยู่ แต่เสียเงิน โกกก็เห็นมันสิเดียวเนี่ย โกกที่สิเดียวออก โอ้เขียว
ป้าดำมาละ
ลืมบอกอีดำซื้อกาแฟมาให้กิน อีนางกับเขามือหนึ่งซ้ำตลบจะสิเป็นสิเขาแทะบ่เขาแทะ
เจ๊
แล้วก็สิบอกมาถึงว่าสิเขามา
ของมาให้
กราบสวัสดีครับพี่น้องปองปายครับกราบสวัสดีคุณผู้ชม พบกับช่องยอดชายอินดี้ครับ ยังบนกินข้าวเที่ยงอยู่พี่น้องในกระเพาะหากันแล้วหิวแห้ง ผัดไก่ คล้ายๆไก่ใส่น้ำนะครับแต่มาผัดเอา ปลากระเดิด ย้ายออกมาแต่บ้าน ปลากระเดิดทอดครับ มะม่วง ว่าวลายหิว มาได้อพี่น้องกินข้าว เอากินแต่ยาย ซิมเบิง
เกิดกินก่อน
เอายายกับ บ่ออกก็ได้ ซิมหน้ามันก่อน
อืม แซ่บ มันจองแล้วเหรอพี่ช้าหน้าใสๆนั่นไหม
ไม่สลามันจะสั่งไปเรื่อยๆมันจะไม่หยุดไว้ที่เดิม
ใช่ ไม่ไปเนี่ยของเธอ แล้ว เมื่อเช้านี่ที่เขาสแกนแล้วใช่ไหม200เออพี่เจอต้องมาคืนกู200ใช่ไหมล่ะก็ไปแจกสุดไปฮะ
ไม่รู้กลับ ผมจะเอาให้
ยายออกมาแม่นบ่นี่
ไม่กูกำลังถามมึงมันเข้าไหม
จ้า
เอา
เออกูจะเพิ่มให้มึงอีก200ค่าเลขวิ่งกู 400ก็จบกัน
มันคือปลาอย่างนี้
ปลากระเดือดปลาสลิดหน่อย
ไม่ต้องให้กู จ้าป้าขอบคุณค่ะ
ปลาสลิดไหม
หาเลขวิ่งอ่ะ
มันแม่นบ่แม่นปลา
ใช่ใช่ใช่
ถามเฉยๆคือจะ
กระเดือดบ่
ปลาสลิด
ได้ให้มันจบค่าวิ่งวิ่งหวยไป
ใส่ ถ้างั้นเราไม่ใส่หรอกโอ้คันอากาศหนาวพอใส่อยู่ โอ้หอนโอ้
มันเป็นท้องจริงคือสิคัน
เอาอากาศหนาวข่อยเป็นคนบ่เรียบร้อยคือน้อยบ่ข่อยมักเก่า
มันร้อนไหม ดูดิเนี่ยดู คอค่อยดิเนี่ย เนี่ย
ข่อยมักเก่ามักอันนั้นแล้วข่อยบ่ได้ว่าสิเรียบร้อย
เนี่ยของใหญ่เนี่ย ห่อนย่างแห้งเลย
ก็จะว่าวันนั้นถ้าไม่ทองไม่บาทหนึ่งจริงขาดแล้วเพราะมันเกี่ยวกับประตู
เช้ามาหนู 200ก็เลยกลัวเขาไม่ได้หมายก็เลยสแกนมันสแกนอีกไง
มันลากกันไปอย่างเงี้ย
ร้อนมาก
ที่แรกให้ลุงส่งมันไปก่อนมันนี่พอทางไลน์มันก็เลยได้
วันเดินตลาดนัดอ่ะคุณพี่จะซื้อทองให้
หืม
ซื้อทำไมของปลอม
<laughs>
ไม่ซื้อเสียดายเงินเปล่าๆถึงจะ
ใครซื้อให้
จนแค่ไหนก็ไม่ใส่เพราะว่าเสียดายเงินไม่ใช่ว่าถูกๆนะ มันขายเป็นอะไรของมันอ่ะเป็น
เป็นเม็ดใช่ไหม
แพง300-400
อะไรครับ
ไม่ใช่ว่าของปลอมจะถูกของปลอมแพงนะ
ไม่แค่แซวคุณพี่เล่นเดินผ่านใช่ไหมคุณพี่อยากได้ทอง คุณพี่บอกโอเคเดี๋ยวคุณพี่ซื้อให้
ถ้ามันถูกก็พอใส่อยู่นี่มันแพง
ใส่บ่ได้บ่อยเลย เงินก็ใส่บ่ได้ มันกัด
ทำยาก
วันนี้มันก็ลงอยู่แล้วนี่
แมวเป็นคนไม่เรียบร้อย
นะ
วันนี้มันก็ลงอยู่แล้วนี่
แห้งไม่มอนแห้งคักดึงสิ ดึง สวยสวยแล้วก็ดึง ดึง
<laughs> ดึง
มือนันตีหายอายุวันกันผู้ใช้เกียรติแค่ร้านบ่
สิ
สิดึงหาคอหาแม่ยังบ่ได้
ซื้อทองให้ร้านบ่
บ่ดึงข้อเขานี่แม่แม่สว้ยแม่สวยแล้วก็ดึงกองนี่สิ
โอ เออเออ
นี่สิโอ้ยว่าซะมันเป็นไอ้ในเส้นเฟื่องเขาก็บ่ว่าหรอกว่ามันเอ้ยมันขาดมาให้ตาย
การมาแต่ก็ไปเสียเงินเปลี่ยนใหม่
แหงทุกแหงตื่นก็เขาว่า
ว่าแรงท่องนะพี่น้อง ที่จะคนเรื่อย
เว้าเรื่องหวยบ่
ๆหวย
โอ้ยลืมบอกให้ป้าแจงเดี๋ยวไปบอกป้าแจงตัดใบยะนางให้
จักสิซื้อตัวใด จะเอาไปไหน
แกงขี้ไง
อ๋อ นี่ไง
สลึงหนึ่งบ่นี่
ปลาเส้นปลา
สองสลึงหวย
ไหนดำให้มันอะไรนี่แหละแล้วมันเลยขาด
ขึ้นหน่อยแต่ยาย
อ๋อไม่ได้เอานี่มันตันเนาะ ไม่ได้เอาโป่งๆ
คนอื่นนะไปเหลี่ยมท้องคนก่อน <laughs> ไปปิดหน้าปิดตาคน
ก็ต้องปีดอะไรสิแหละ
มันเคี้ยวไหม แต่ขอเท่าของแมวแล้วนะเนี่ย
มันยังไง
ลูกสาวกับลูกเขยไปอยู่บ่
ลูกสาวไปลูกเขยไปบ่ได้ จองตั๋วเครื่องแล้วฮอดมื้อบ่ได้ไปเสียดาย
อืม
เสียถิ่มไปซื่อ
อืม
เขาบ่ได้คืนให้เรา
เนี่ยปู นับเป็นสนามกูขี่อยู่
เฮาอันนั้นก็ได้ตัวยาย
ฮะ เลื่อน
เลื่อน
อ๋อไม่รู้ อืมเนาะ
เฮาบ่ขึ้นแต่ว่าเฮาเลื่อนไปเดือน
เลื่อนไปสงกรานต์เนี่ยแม่นสิบ่
อืม
โอ้ย
ทุกเดือนได้หมด เขาจะไปเป็นเมษาพฤษภามิถุนา
เหรอ
ได้หมด เลื่อนไป
กินอะไรนะแม่ปู
เมษาพฤษภามิถุนากรกฎา <laughs> สิงหากันยาตุลาพฤศจิกาโอ้ย
เอามาตัว
ลืมมันเข้าไปเนี่ย
เอามันไม่ลิขสิทธิ์บ่
คนขี้ข้านคุยเนาะ
ไปก่อน
ของฟรีบ่ยาย อยากเอามาสินะปูทำไมไปเอาที่ห้องเหรอ เออเดี๋ยวให้พี่โจขี่ไปเติม เติมที่ไหนได้บ้าง ไม่เห็นพี่เอิญไปเติมตรงนั้น
พระรามสี่
กูเห็นแต่พี่เอิญไปเติมตรงโน้นตรงซอยนานาน่ะ ที่เราจะเลี้ยวเข้าไปซอยหนึ่ง
เติมอะไร
อ๋อไกลๆ
น้ำมันบ่
นั่นแหละก็เห็นแต่พี่เห็นพี่เอิญเติมตรงนั้นเลยถามว่าเติมที่ไหนได้บ้าง
อืมกินแค่ตอนเดียวหนึ่งเคี้ยวเฉียวละ ตอนนี้ไงนี่ไหมกลมๆเนี่ย
มันสมแห้งบ่
อ๋อโอเคจ้ะเดี๋ยวให้พี่โจขี่มาตอนเย็นนะปู
แต่ว่าอันนี้มันส้มอร่อยไงเพราะว่ามันเป็นมะม่วงแรดไง มันไม่ได้ส่งปี๊ดเลย
อ๋อ พี่โจเลิกงาน5 โมง เบรก5 โมง จ้าจ้า มันหมดคืนนี้ตอนเที่ยงคืน เออ โอเค บางอย่างก็มามั่วซั่ว
ดีนะแกไม่บอกตอน 5 ทุ่ม
<laughs> อะไรนะ
ไปนั่นน่ะพี่โจน่ะไปนั่นน่ะตอน5 ทุ่ม
ดีว่าแกไม่บอกว่า5 ทุ่มมันจะหมดเวลาแล้วเนี่ยอีกชั่วโมงนึงแล้วที่ไป เห็นแต่จะมาหนีเปิดขายหวยไว้จะเอาเลยอีกจะมาพบคนขายไหนเจ๊เยอะ
แล้วปูพี่โจว่าดีเซลเอาเขาไปเปิดกล่อง
ไม่อยากเดี๋ยวไป
ก่อน
โอเคพี่น้อง
จะเก็บแล้วจะเก็บแล้ววะจ้ะ
อิ่มแล้ว
กลับ
ขอบบุญขอบคุณที่เขามาเบิ่งมาชมครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้แน่
ออกมาตี 2พี่โจกูตอนนี้กูยืนอยู่หน้าบ้านมน
ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยครับ
เปิดประตูรับกู
ขอให้ความสุขจงมีแก่ท่านครับลาไปก่อนสวัสดีครับ
จะมาทำไมอีกเยอะขนาดนี้